สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับเรายังอยู่กับนี่เลยครับฟงอวิ๋นขี่พายุทะลุฟ้านะครับภาคนี้เป็นภาคที่7นะครับหงเหินเก้าฟ้าผลงานเขียนของหม่าหย่งเฉิงและชิงตันครับงานแปลของฉบับนี้เป็นของคุณน นพรัตน์ของสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์คอมิกนั่นเองนะครับส่วนเรื่องเดียวกันชื่อว่าเทพเกาทันฟ้านพเก้านะครับของสำนักพิมพ์บุรพัฒน์คาดว่ายังติดลิขสิทธิ์อยู่หรือมีเหตุจำเป็นบางอย่างที่พิมพ์ออกมาไม่ได้นะครับคราวที่แล้วถึงตอนที่ว่าเซี่ยวโหงวได้ไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านของจีซิมครับบุตรีของปรมาจารย์สมใจนะครับแล้วก็ฟงอู่กลับมาที่บ้านออกเดินทางไปไม่รู้ว่าไปที่ใดแล้วทั้งหมดเป็นแผนการของหงเงเกียกับคนลึกลับเรามาต่อกันตรงนั้นเลยครับหงเงเกียและคนลึกลับก็ได้ติดตามฟงอู่มายังตึกเกาทันหงทั้งที่ถูกหงเงเกียขับไล่ออกมาแล้วทั้งสองเห็นฟงอู่นี่กระโดดเข้าไปในกำแพงตรงไปที่ครัวที่มีสาวใช้คนหนึ่งชื่อเสี่ยวชุยกำลังจัดเตรียมน้ำชาตอนเช้าอยู่ไม่คิดว่าเรื่องราวเมื่อวานจะเลยเถิดมาถึงเช้าของอีกวันหนึ่งหงเงเกียเห็นฟงอู่แอบเอาใบไม้ชนิดหนึ่งใส่ลงไปในกาน้ำชาต้องพึมพำออกมาว่าใบไม้พันษาฟ้าที่แท้หลังจากที่ฟงอู่ออกจากตึกไปกับเสี่ยวโหงทุกเช้าตรู่นางก็ยังขึ้นเขาไปเด็ดใบพันษาฟ้าเอามาใส่น้ำชาให้บิดาดื่มทุกเช้าถึงแม้บิดาของนางจะร้ายกาจกับนางแต่ไหนแต่ไรนางก็ยังปรารถนาให้บิดามีสุขภาพที่ดีและอายุยืนยาวน้ำตาของหงเงเกียไหลซึมออกมาจนคนลึกลับต้องเอามือมาจับบ่าเอ่ยว่านางเป็นบุตรที่ดีก็ดีแล้วสิ่งที่เราทำไปก็เพื่อนางหงเงเกียเอ่ยว่าแต่ถึงกระนั้นด้วยแผนการทั้งหมดเรากลับทำให้นางต้องพลัดพรากจากมารดาทั้งชีวิตคนลึกลับเอ่ยต่อว่าท่านรีบกลับไปเถอะนางต้องการเห็นสิ่งนั้นพออารุณรุ่งสางหงเงเกียก็ลุกขึ้นจากเตียงเสี่ยวชุยก็นำน้ำชามาให้หงเงเกียดื่มน้ำชานั้นด้วยความปิติจนน้ำตาต้องไหลออกมาอีกครั้งเสี่ยวชุยจึงถามว่านายท่านน้ำชาฝืดคอหรือหงเงเกียตอบไปว่าไม่ฝืดคอเลยสักนิดชุ่มคอมากหงเงเกียรู้ว่าภาพที่ฟงอู่ต้องการที่จะเห็นทุกวันคือภาพที่ตนได้ดื่มน้ำชาของนางเสียดายที่ฟงอู่จากไปแล้วจึงไม่ได้เห็นหยดน้ำตาของบิดาเช้าวันเดียวกันซึ่งเป็นวันที่สองที่เสี่ยวโหงได้มาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านของจีซิมเมื่อรู้ว่าเสี่ยวโหงถูกพิษเลือดแห่งขอฟ้าแล้วยังไม่ตายจีซิมผู้หอมหวานจึงเข้าไปในห้องปรุงยาต้มยาพิษขนาดหนึ่งหวังให้เสี่ยวโหงได้ทดลองแต่ควันในห้องปรุงยาก็ทำให้สาวใช้ผู้หนึ่งตายไปแค่สูดควันของมันจีซิมไม่ได้สนใจ นางเลยแม้แต่น้อยและตัวนางเองก็ได้กินยาถอนพิษไว้แต่แรกเมื่อยาถูกต้มเสร็จนางก็ยกไปยังห้องพักของเสี่ยวโหงทันทีที่เปิดประตูห้องนางก็ได้แต่ร้องออกมาว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เกิดอะไรขึ้นในห้องพักนั้นเวลาผ่านไปอีก10 วันฟงอู่ก็ยังอาศัยอยู่ในบ้านเช่านั้นนางก็ยังคงทำกิจวัตรเช่นเดิมออกจากบ้านไปรับจ้างขัดรองเท้าถึงแม้ว่าตอนนี้เสี่ยวโหงจะไปรักษาตัวกับจีซิมเล้งซิ่วก็คอยห้ามนางว่าไม่จำเป็นแล้วแต่ฟงอู่ก็ไม่ฟังนางยังคงเก็บเงินเพื่อซื้อสมุนไพรหายากราคาแพงเพื่อไว้รักษาเสี่ยวโหงจนวันนี้ขณะที่นางรับจ้างขัดรองเท้าเสี่ยวโหงก็เดินเข้ามาหานางมาถึงฟงอู่ก็ดีใจมากที่เสี่ยวโหงกลับมาแต่เสี่ยวโหงกลับเอ่ยว่ายังจะมาทำงานต่ำๆแบบนี้อีกทำไมถ้ารักษาตัวกับแม่นางจีซิมก็ดีอยู่แล้วไม่กลับไปลังสุนัขโสมๆของท่านหรอกฟงอู่กล้ำกลืนบอกว่าถึงอย่างไรข้าก็จะรักษาสัญญาที่จะรักษาท่านให้ได้เผื่อแม่นางจีซิมรักษาไม่ได้เสี่ยวโหงก็เสียงดังว่าท่านแช่งให้นางรักษาข้าไม่ได้หรือไงฟงอู่รีบตอบมาว่าไม่ได้มีความเช่นนั้นก็แค่เตรียมไว้ก่อนเท่านั้นเองเสี่ยวโหงกล่าวต่อว่าท่านว่าท่านรักษาสัญญาและขัดรองเท้าก็เพื่อเงินท่านได้เงินวันละเท่าไหร่ฟงอู่ตอบว่า1 ตำลึงเสี่ยวโหงเอ่ยว่าดีงั้นข้าจะให้เงินท่าน1 ตำลึงท่านแค่ดูแลของสิ่งหนึ่งให้กับข้าแล้วก็ยื่นเงิน1 ตำลึงและผลึกใสสีแดงคล้ายหยดน้ำตาก้อนหนึ่งให้นางฟงอู่ถามว่าท่านเอาเงินมาจากไหนแล้วผลึกนี้คือสิ่งใดเสี่ยวโหงตอบว่าถ้าอยู่กับแม่นางจีซิมก็ย่อมเป็นเงินของนางส่วนผลึกนี้ท่านไม่ต้องรู้หรอกรู้แค่ว่าต้องดูแลมันไว้เท่านั้นเองและตอนนี้ท่านกลับบ้านไปได้แล้วเสี่ยวโหงหันตัวเดินจากไปฟงอู่คิดติดตามไปแต่ก็ต้องหยุดเท้าลงเพราะกลัวว่าจะไปทำให้เสี่ยวโหงไม่พอใจอีกแต่นางก็สงสัยว่าผลึกสีแดงนี้เป็นสิ่งใดกันแน่เพราะมันสามารถเรืองแสงออกมาได้ด้วยนับไปแล้ววันที่ได้พบกับเสี่ยวโหงก็เป็นเวลา18 วันแล้วที่เสี่ยวโหงอยู่กับจีซิมวันนี้ฟงอู่ก็ออกไปตลาดเพื่อที่ขัดรองเท้าอีกวันนี้นางก็ได้พบกับเสี่ยวโหงอีกเสี่ยวโหงขว้างก้อนเงินมาถูกนางที่หางคิ้วแตกเป็นรอยโลหิตไหลออกมาแล้วต่อว่านางก็ยังมาทำงานต่ำต้อยนี่อีกรับเงินไปแล้วดูแลของของข้าให้ด้วยแล้วเสี่ยวโหงก็ยื่นผลึกสีแดงรูปหยดน้ำตามาให้อีก1 ชิ้นวันที่2วันที่3จนถึงวันที่10เสี่ยวโหงก็มอบเงินให้นาง1 ตำลึงและผลึกสีแดงให้นางทุกวันแต่วันที่10นี้ฟงอู่สังเกตเห็นว่าเนื้อเยื่อโลหิตบนใบหน้าของเสี่ยวโหงเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วและการเดินของเสี่ยวโหงก็ดูเชื่องช้ากว่าปกติแต่ปรากฏว่าวันที่11 12 13เสี่ยวโหงก็ไม่มาหานางอีกฟงอู่ได้แต่คิดว่าเสี่ยวโหงคงจะถูกจีซิมดึงตัวไว้ นางได้แต่ล้วงลูกแก้วผลึกขึ้นมาดูเพื่อคิดถึงเสี่ยวโง่แต่ดันทำตกพื้นนางจึงก้มเก็บกลับถูกเหยียบมือไว้โดนจีซิมจีซิมพอเห็นว่าเป็นฟงอู่ก็ร้องด่าว่าเป็นไงเจ้าชนะแล้วทำไมยังต้องมาทำงานแบบนี้อีกเขาออกไปจากบ้านข้าตั้งแต่วันที่สองที่เจ้ากลับไปฟงอู่ไม่ได้รู้สึกดีใจแต่กลับรู้สึกเป็นห่วงเสี่ยวโง่ว่าแล้วตลอดเวลานี้เสี่ยวโง่ไปอยู่ที่ใดแล้วเอาเงินกับผลึกนี้มาจากที่ใดถ้าไม่ได้รับการรักษาจากจีซิมอาการพิษจะเป็นอย่างไรบ้างคืนนี้เป็นคืนส่งท้ายปีเก่าพอดีฟงอู่ตั้งใจจะหาเสี่ยวโง่ให้พบให้ได้นางจึงรีบวิ่งออกไปหลังจากฟงอู่พุ่งตัวออกไปหงเง็กเกียและคนลึกลับที่เฝ้าดูฟงอู่อยู่ทุกวันก็ถอนหายใจขึ้นมาหงเง็กเกียเอ่ยว่าคิดไม่ถึงว่าจนป่านนี้แล้วนางก็ยังไม่รู้จิตใจของเสี่ยวโง่คนลึกลับก็เอ่ยขึ้นว่าอย่าว่าแต่นางเลยกระทั่งพวกเราเองก็คาดเดาพฤติกรรมของมันไม่ออกพลันหงเง็กเกียและคนลึกลับก็สัมผัสถึงพลังบางอย่างที่เคลื่อนที่เข้ามาใกล้หมู่บ้านนี้คนลึกลับเอ่ยว่าจากพลังที่เข้มแข็งเช่นนี้ต้องเป็นมันแต่มันไม่น่าจะมีชีวิตอยู่แล้วนี่กว่าสองชั่วยามฟงอู่ค้นหาเสี่ยวโง่แทบจะพลิกแผ่นดินหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ทุกซอกทุกซอยจนนางกลับมาที่บ้านเช่านางก็ต้องตกตะลึงบนลานหน้าบ้านมีดอกโบตันสีขาวนับพันดอกปูอยู่ทั่วบริเวณขณะที่นางคิดว่าจะมีใครจะทำให้นางเช่นนี้นางก็เห็นจดหมายอยู่ท่ามกลางดงดอกโบตันนั้นเมื่อนางอ่านดูจึงรู้ว่าเป็นจดหมายจากเสี่ยวโง่เสี่ยวโง่เขียนว่าฟงอู่ถ้าเจ้าได้อ่านจดหมายฉบับนี้ข้าคงจะไม่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้อีกแล้วข้าขอโทษที่ทำให้เจ้าเสียใจในการกระทำของข้าข้าเพียงไม่อยากให้เห็นเจ้าต้องทนลำบากเพื่อข้าข้าชมชอบเจ้าตั้งแต่แรกแล้วคราวก่อนมีดอกไม้ให้เจ้าแค่กระถางเดียวตอนนี้สามารถมอบดอกไม้ให้เจ้าได้นับพันดอกเจ้าคงมีความสุขที่ได้เห็นที่แล้วมาคนที่เจ้าเทิดทูนก็คืออู่หมิงผู้เป็นตำนานแห่งยุทธภพหาใช่ข้าคนอัปลักษณ์ข้าไม่คู่ควรเลยถึงข้าเสียดายที่ต้องตายไปไม่ได้อยู่เคียงข้างเจ้าในฐานะของสหายเจ้าข้ายังทำไม่ได้เลยพิษของข้าเหมือนถูกพลังบางอย่างคั้นออกมาเป็นผลึกน้ำตานั้นข้ารู้สึกได้ว่าน่าจะมีประโยชน์จึงให้เจ้าเก็บไว้พิษของข้าไม่น่าจะมีทางรักษาหายแล้วข้าจะคิดถึงท่านตลอดไปลงชื่อเสี่ยวโงอ่านจบฟงอู่ไม่ได้ส่งเสียงร้องไห้ออกมาแต่น้ำตาที่นางไม่เคยหลั่งกลับพลั่งพลูออกมาเป็นสายน้ำนางมองหาเสี่ยวโง่รอบทิศปากก็ร้องตะโกนว่าเสี่ยวโง่ท่านอยู่ที่ใด ข้าเพิ่งรู้ตัวว่าข้าก็ชมชอบท่านหาใช่อู่หมิงคนนั้นข้าไม่สนว่าท่านจะอัปลักษณ์ออกมาเถอะท่านอยู่ไหนเสียงของเล้งซิ่วดังมาจากด้านหลังว่าคิดแล้วว่าที่ท่านพยายามจะรักษาเสี่ยวโง่ต้องไม่ใช่แค่เพราะต้องการทำตามสัญญาที่แท้ท่านมีใจให้มันนี่เองแต่ข้ามีวิธีตามหามันนะฟงอู่ถามว่าทำอย่างไรท่านรู้ได้อย่างไรเล้งซิ่วเอ่ยว่าท่านว่าดอกโบตันนี้มาจากที่ใดในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครปลูกดอกโบตันแต่หมู่บ้านข้างๆเป็นแหล่งปลูกดอกโบตันข้าเชื่อว่าเสี่ยวโง่ต้องอยู่ที่นั่นฟงอู่เห็นด้วยรีบพุ่งกายออกไปเล้งซิ่วก็รีบพุ่งกายตามนางไปเล้งซิ่วคาดได้อย่างแม่นยำยิ่งเสี่ยวโง่อยู่ในหมู่บ้านข้างๆจริงๆแต่จะมีใครรู้ว่าเสี่ยวโง่ใช้ชีวิตอยู่เช่นไรเสี่ยวโง่ตอนนี้กำลังยืนอยู่ในตลาดของหมู่บ้านข้างๆในคณะปาหีเสี่ยวโง่แก้ผ้าพันหน้าออกเพื่อให้คนที่มุงดูการแสดงเห็นใบหน้าอันอัปลักษณ์ของตนแลกกับเศษเงินให้กับเจ้าของคณะปาหีเพราะเสี่ยวโง่ต้องการนำเงินไปให้ฟงอู่นางจะได้ไม่ต้องลดศักดิ์ศรีไปขัดรองเท้าอีกแต่ตนกลับทำในสิ่งเดียวกันขายความอัปลักษณ์แลกเศษเงินเสี่ยวโง่หยิบยืมเงิน10ตำลึงเพื่อไปให้ฟงอู่กับเจ้าของคณะดังนั้นเสี่ยวโง่ต้องทำงานชดใช้หนี้เสี่ยวโง่ตอนนี้เรี่ยวแรงเดินยังจะไม่ค่อยมีรู้ว่าวันนี้น่าจะเป็นวันตายของตนแล้วพลันคนดูปาหีโดยรอบก็ล้มตัวลงขาดใจตายพร้อมๆกันเสี่ยวโง่รับรู้ได้ถึงพลังบางอย่างที่รุนแรงกดดันเข้ามาน่าจะเป็นสาเหตุทำให้ผู้คนล้มตายไม่คิดว่าเสี่ยวโง่จะต้องพบกับศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดของมันผู้ที่มีพลังกดดันมหาศาลนี้ก็คือเซียนกระบี่เซียนกระบี่กระโดดเข้ามาเอ่ยว่าต่อให้เจ้าปลอมตัวอย่างไรข้าก็จำเจ้าได้แล้วใช้กระบี่ไร้ทัดเทียมแทงใส่เสี่ยวโง่ทันทีไม่คิดว่าระยะห่างจากหน้าผากของเสี่ยวโง่ไม่ถึง1นิ้วกระบี่ไร้ทัดเทียมถูกเกาทันลูกหนึ่งวิ่งย้อนเข้าหัวใจของเซียนกระบี่จนเซียนกระบี่ต้องยกกระบี่ขึ้นปัดเกาทันนั้นไว้เซียนกระบี่รับลูกเกาทันนั้นได้เห็นเกาทันเอ่ยขึ้นว่าเกาทันอสูรนางหนูเจ้าเป็นใครแล้วใช้กระบี่ควงปัดลูกเกาทันพุ่งใส่เสี่ยวโง่แต่ฟงอู่เอาตัวออกมารับเกาทันนั้นแทนโลหิตสาดกระจายเสี่ยวโง่กับเล้งซิ่วตะโกนว่าฟงอูฟงอู่เอ่ยว่าศัตรูแข็งแกร่งไม่มีเวลาพวกเราหนีแล้วนางก็คว้าเอาตัวของเสี่ยวโง่หันกายหนีแต่ประกายกระบี่ของเซียนกระบี่ก็พุ่งจ่อมาที่คอนางจากด้านหลังแล้วเอ่ยว่าข้ารู้แล้วเจ้าเป็นใครเจ้าคือไต้ห่วมเทียนพรหมสวรรค์ฟงอู่กล่าวว่าข้าคือไต้ห่วมเทียนไต้ห่วมเทียนคืออะไรนอกจากนางไม่รู้ว่าพรหมสวรรค์หรือไต้ห่วมเทียนคืออะไรแล้วนางยังไม่รู้อีกว่าศัตรูเบื้องหน้าที่หวังชีวิตของเสี่ยวโง่นั้นคือใครแต่พอนางเห็นกระบี่นางจึงรู้ว่าศัตรูผู้นี้ก็คือเซียนกระบี่เซียนกระบี่ถึงกับชมว่าเจ้าเป็นชาวยุทธจักรที่มีความรู้ดี แล้วเสือกกระบี่แทงมาที่คอของนางในระยะ1นิ้วฟงอู่ได้แต่พุ่งตัวย้อนหลังกลับไปกระบี่ยังคงจ่ออยู่ที่คอในระยะ1นิ้วอยู่ดีดังนั้นไม่ว่านางจะถอยไปแค่ไหนกระบี่ก็ยังจ่ออยู่เช่นนั้นไม่นานนางคงจะหมดแรงไปสักก่อนกระบี่แขนเสื้อรูปเสียนมังกรของเล้งซิ่วมาสกัดกระบี่ของเซียนกระบี่ไว้เล้งซิ่วเอ่ยว่ากระบี่แขนเสื้อของข้าสกัดมันไว้ได้ไม่นานท่านพาเสี่ยวโง่หนีไปก่อนฟงอู่ไม่รอช้าคว้าตัวเสี่ยวโง่วิ่งออกไปเซียนกระบี่กลับไม่โกรธที่เล้งซิ่วมาสกัดกระบี่ของตนไว้เอ่ยว่าไม่คิดว่าข้าหลับไปไม่กี่ปีก็เกิดวีรชนขึ้นมาใหม่10จอมกระบี่ในยุคนี้ไม่มีใครกล้ารับกระบี่นี้เลยนับว่าเจ้ากล้ามากเล้งซิ่วตอบว่า10จอมกระบี่อะไรข้าไม่รู้จักแต่ฟงอู่เป็นสตรีที่น่ายกย่องข้าไม่ยอมให้ผู้ใดทำร้ายนางได้เซียนกระบี่หัวเราะเอ่ยว่าถ้านับจากวันนี้เจ้าตัดสิ้นไมตรีแล้วมุ่งฝึกกระบี่ในภายภาคหน้าย่อมเป็นจอมกระบี่แถวหน้าได้เลยข้าจะละเว้นเจ้าครั้งหนึ่งแล้วแผ่รังสีปราณกระบี่ออกกระบี่แขนเสื้อของเล้งซิ่วพลันหักลงเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไม่เพียงเท่านั้นเล้งซิ่วยังรู้สึกว่ารูขุมขนของตนถูกกระบี่แทงใส่โลหิตไหลออกจากทุกรูขุมขนจนเล้งซิ่วไม่ต่างอะไรกับมนุษย์โลหิตผู้หนึ่งฟงอู่และเดี่ยวโง่เพิ่งวิ่งไปได้แค่10กว่าก้าวเท่านั้นเองไม่ใช่ระยะที่เซียนกระบี่จะลงมือไม่ได้เล้งซิ่วจะลุกไปช่วยพันขยับตัวไม่ได้ที่แท้ในปราณกระบี่ของเซียนกระบี่ยังแฝงพลังสกัดจุดของเล้งซิ่วอีกด้วยลำแสงกระบี่สีดำ10,000 สายพุ่งใส่เสี่ยวโง่ทันทีเซียนกระบี่ร้องว่านี่เป็นเพลงกระบี่ที่ข้าเพิ่งคิดค้นได้นามว่ากระบี่สำนึกยากสงบในหมื่นกระบี่นั้นปรากฏอักษรสำนึกยากสงบลอยวนเวียนกดดันเสี่ยวโง่อยู่ฟงอู่ยิงเกาทันหงไล่ลำเข้าใส่เหล่าอักษรนั้นครั้งแล้วครั้งเล่าไม่เพียงเหล่าอักษรนั้นจะลดความกดดันใส่เสี่ยวโง่นางยังชักพาเหล่าอักษรนั้นให้ลอยกดดันมาทางนางให้เป็นเป้าหมายแทนที่แท้นางคิดจะใช้ร่างกายรับกระบี่เหล่านั้นแทนเสี่ยวโง่จนเซียนกระบี่ต้องเอ่ยว่าเจ้าคิดจะสละชีวิตเพื่อชายอัปลักษณ์ผู้หนึ่งมันคุ้มเหรอฟงอู่ตอบว่าคุ้มสิเพราะมันเป็นสหายของข้าเสี่ยวโง่ได้ยินคำว่าสหายไม่รู้เป็นเพราะอะไรพลังพิเศษที่ซ่อนสงบอยู่ในกายก็เปล่งรัศมีปราณกระบี่ออกนับหมื่นสายเป็นสีขาวโต้รับปราณกระบี่หมื่นสายสีดำของเซียนกระบี่ไว้จนปราณกระบี่สีดำสลายหายไปหมดแต่ปราณกระบี่ของเสี่ยวโง่ไม่ได้มีเพียง10,000 สายกลับมี10,000 1 สาย 1 สายที่เหลือพุ่งตรงผ่านทะลุร่างของเซียนกระบี่ไปครับเหล่าซือขอเล่ากับฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้าภาคที่ 7 หงเหินก้าวฟ้าในตอนนี้ก็หยุดไว้ก่อนละกันครับเป็นอันว่าเซียนกระบี่รู้ได้ว่าเสี่ยวโง่นั้นก็คืออู่หมิงนั่นเองแต่ตัวเสี่ยวโง่เองกลับไม่รู้ว่าตัวเองคืออู่หมิงครับเซียนกระบี่โจมตีเสี่ยวโง่ด้วยรังสีกระบี่ 10,000 สายแต่เสี่ยวโง่ใช้พลังแฝงในร่างกายพุ่งปานกระบี่ออกมา 10,001 สายเข้าทำลายเซียนกระบี่ได้เรามาติดตามเหล่าซือขอเล่ากับฟงหวินขี่พายุทะลุฟ้าได้ในตอนต่อไปในคราวหน้าครับสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกันและก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกันขอบคุณครับ